บ้างใช่ไหมแล้วเราก็เอาตะกร้าเนี่ยรองไว้นะ
ค่ะ
รองให้มันสูงจากก้นนิดนึงหรือว่าแล้วก็เอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยปิดถ้าเราไม่ปิดกระสอบลงไปมันโบ
อืมมันจะหลุดค่ะ
ปิดอย่างนี้แล้วใช่ป่ะ ทีนี้เอากระสอบไปวางลูกไอ้แผ่นหนึ่ง นี่นะแผ่นแต่ทีนี้ก็เอาตะแกรงเนี่ย
ลุงมีคน ไหนใครบอกจะเอาถั่วงอกลุง หยิบเองก็ได้มั้ง
หยิบเอาเองเลย
หยิบเอาเองเลยแล้วก็
นะ ถั่วเขียวที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนน่ะถังนี้เราแช่แค่
ค่ะ
ขีดครึ่งไม่เกิน2 ขีดว่าแค่นั้นนะ
ครับ
แค่พอแล้วไม่จำเป็นต้องมากโล
ประมาณนี้เหรอ
เกลี่ยไม่ใช่
อ๋อให้มันทั่วทั่ว
ให้เต็มตะแกรงนี้เลยนี่
อ๋อครับ
อืม
ให้มันซ้อนกันแบบนี้นะถ้าเกลี่ยนี่ผมสาธิตเล็กเลยถั่วเขียวมันน้อย
อ่าครับ ครับ
ให้เต็มนี้แล้วก็แผ่นที่สองก็ปิดเลย เอากระสอบปิด
ก็ปิดเหมือนเดิม
กระสอบปิดถั่วเขียวที่เราเกลี่ยไว้แล้ว ปิดปั๊บทีนี้เราเอาตะแกรงไปวางอีกแผ่นหนึ่ง นะตะแกรง เนี่ยลง
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ถั่วเขียวโรยให้เต็มตะแกรงนี้เหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
พอเต็มปั๊บเราก็เอากระสอบอีกแผ่นไปปิดทับไว้
อืม
อันนี้ก็จบแล้วนี่
อืม ใช้ได้กี่ชั้นนะคะลุง
ใช้ได้3 ชั้นแต่ถ้ากินครอบครัวนี้ครอบครัวก็คือใช้2 ชั้นก็พอ2 ชั้นก็7-8
อืม
ขีดแล้ว7-8 ขีดก็กินเยอะนะใครกินถั่ว
อืม
อันนี้ก็ประมาณ2 วันก็ได้กินละ
เขียวกิโล 2 วันกว่าครับ2 วันครึ่ง
อืม
แล้วไปแล้วเนี่ยผมให้คู่มือไปด้วย
อ๋ออ๋อ
วิธีการเพาะและชั้นที่1วางอะไรชั้นที่2วางอะไรชั้นที่3วางอะไรผมให้ไปด้วย
ครับ
คือการลืมถ้าจำไปแล้วมันจะลืม
โอเคครับลุง
นะ
ค่ะ
แล้วทีนี้
แล้วไงต่อ
ใส่ให้เต็ม
วันหนึ่งนะ
แล้วไม่บาง ถ้า ที่เอาไปเนี่ยมันจะถังเท่าตัวนี้นะ
อ๋อเข้าตัวนี้
เท่าตัวนี้เพราะว่าการหิ้วการพาไปไหนมันสะดวกกว่าใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
ซ้อนไปได้
ทีนี้ แล้วเวลาเราคอยดูแล้วน้ำมันจะสมมติว่าเติมเช้า7 โมงเช้าบ่ายโมงบ่าย 2 โมงมันหมดเราก็เติมไปแค่นั้นเองครับ
เติมใหม่
ให้มันไหล
อันนี้เปิดเยอะไหมครับหรือว่าเปิดให้มันหยดเฉยๆประมาณนั้นปะ
2 วันเลย
ครับประมาณนี้หยดประมาณนี้
ให้มันหยดเฉย
นะวินาที
เรา
ๆอืม
แล้วข้างหน้าปิดอะไรคะลุง
นี่ก็ต้องปล่อยไหล
อันนี้ปล่อยไหลเราลองไว้
ข้างบนข้างบนเอานี้ปิด
ข้างบนมีอะไรปิดอีกไหมคะลุง
อันนี้ปิดใช่ไหมครับ
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้มันคือว่ามันถังใหญ่
ตัวปิดมันอยู่ไหน
กระมังเล็ก
ที่มี
อ๋อนี่ไง
นี่ของเขาอยู่นี่ นะ
ตัวปิด
นี่ต้องมีกระสอบปิดไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
อันนี้คือครบแล้วตัวนี้รองไว้ปิดไว้เป็นการที่ว่าให้เขารดน้ำให้เรา
เออ ครับ
สมมติว่าน้ำลงไปอย่างนี้ แล้วร้อยมันจะ อันนี้ถอดได้นะครับผมจะถอดไปให้
ครับ
ไปเคียงสวมเฉยๆไม่ต้องทากาว สวมไปให้แน่นธรรมดา
อืม
เพราะว่ามันไม่มีแรงดันน้ำ ใช่ไหมมันมีเพียงแต่น้ำผ่านถ้าเป็นท่อประปามันมีแรงดันมันจะรั่วมันรั่วได้ต้องแต่นี่อัดเข้าไปเฉยๆไม่ต้องทากาวถ้าทากาวแล้วเราใส่ไม่ตรงมันจะแก้ไขไม่ได้แล้ว
อันนี้คือปิดแค่นี้ใช่ไหมครับ
แล้วนี้จบแค่นี้เลยไม่มีอะไรแล้ว รอน้ำเต็มแล้วมันก็จะกระโดด จะมันทำหน้าที่อย่างนี้
ก็คือเปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้ไปตลอดทั้งวัน
นะ มันจะ
อืม
จนกว่าถั่วงอกจะกินได้อะให้มันทำหน้าที่ตลอดไป นะ มันทำหน้าที่อย่างนี้ตลอดไปเลย แต่เรามาเปิดดูทุกวันก็ได้อันนี้มันจะทำอย่างนี้ตลอด
โอเคครับ
เรามาเปิดดูว่ามันยาวแค่ไหนแล้วพอความต้องการของเรามันลงไปแล้วมันก็ลดน้ำให้เรา เห็นไหม
อืม
มันลดน้ำให้เราเลย
ถ้า ทำไมถึงต้องใส่เชือกอะคะลุง
ก็นั่นแหละมัน
ค่อยๆลงเหรอคะ
ใช่
อ๋อชะลอน้ำ
ถ้าไม่ใส่ ลงทีเดียวหมดแล้วอันนี้หมดแล้ว
อ๋อเหมือนค่อยๆค่อยๆให้ความชื้น
ให้ความชื้นเข้าทีละน้อยทีละน้อยไป
อ๋อ
จนกว่าน้ำชุดใหม่จะเทลงมา
ค่ะ
แต่พอตัวนี้ชุดหมดปั๊บเดี๋ยวชุดใหม่เทลงมาอีกแล้ว
อืม ก็คือต้องให้น้ำตลอดเวลาใช่ไหมคะลุง
มันทิ้งช่วงก็ได้นะทิ้งช่วงก็ได้แต่ถั่วเขียวเนี่ยถ้าเราให้น้ำน้อยเกินไปมันก็จะผอมมากผอมกว่านี้อีก
อืม อืม
เพราะว่าพวกนี้มันอยู่ได้กับน้ำอ่ะมันไม่ได้กินปุ๋ยอะไรทั้งสิ้น ถ้าน้ำกินน้ำน้อยมันก็จะผอม
ค่ะ
และถ้ายาวเกินไปมันจะเหนียวเหมือนกัน แต่ของเราทำเนี่ยมันจะกินกำลังพอดีมันจะไม่เหนียว
อืม ประมาณกี่วันเต็ม
2 วันกว่า
2 วันกว่าๆควรตัดช่วงไหนอะคะลุงถึงดี
ตัดช่วงไหนก็ได้ถ้ามันยาวพอที่เราต้องการแล้วเนี่ยยาวขนาดนี้เราก็ต้องการ
อืม ค่ะ
เอาใครเอาถุง